สวัสดีครับพี่น้องครับ <coughs> มามามา มากินข้าวนำกันบัดเดียว เวลาตอนนี้ก็ เกือบเกือบตีสี่เหลืออีกห้านาทีตีสี่ มากินก้อยเดิกนำกันพี่น้อง นะ มาสวัสดีเสาร์วันเสาร์ ที่สิบแปด นะครับฉลองเด็กบ่ถือ มากินข้าวนำกัน หนาวหน่อยเด้พี่น้อง หนาวสองมื้อแล้วเด้ ทั้งทั้งทั้งคุณทั้งบ้านพี่น้องคุณหนาวบ่เนาะเนาะ ก็สิหนาวคือกันนะผมว่า มามามากินข้าว กินข้าวหลังจากเขาตำกับครัวไปแล้วบัดนี้นี่แหละได้ก้อยเมนูเดียวครับพี่น้องแคนๆมา เว้าได้ดอก แซ่บๆ โอ้คือเผ็ดดีแท้เนาะ ตับพี่น้องตับ อืม ผม อำน้ำ กินใส่หนาวเนี่ยนะเฮา เนี่ยไม่ไหม้เนี่ย ที่เห็นสีมันบ่ค่อยสดใสกับ บ่ใส่เลือด มันก้อยแบบบ่ใส่เลือด ก้อยแห้งนั่นล่ะ ก้อยตอนนี้ไง อันเด้อพี่น้องผู้ใดตื่นนะมากินข้าวนำกันเด้อ อืม กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว <laughs> ผู้ใดสิลุกมากินนำเพิ่นเนาะกินผู้เดียวตั่วหึ อืม ใส่กับมะขามป้อมเนี่ยพี่น้อง รสชาติคล้ายๆกินกับบักส้มหมอนะ อืม แค้น มันแค้น อ่า หวัดดีวันศุกร์ครับเอ้ยหวัดดีวันหยุดครับพี่น้อง เนาะ วันหยุดหาแนวกินตัวเนาะ แจ้งแล้วกินแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกตัวเนาะครับ แซ่บคือเก่าครับผม